Let it, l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 et it, bang, bang. Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับผมพี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา เที่ยวหาซื้อของที่เมืองพัทยา นะครับ ก็ เลยถือโอกาสอัปเดตนะครับ การก่อสร้างถนนจากพัทยาถึงสัตหีบนะครับ ระยะทาง ยี่สิบแปด กิโลเมตร นะครับ เป็นการขยายช่องทางจราจรเป็นฝั่งละสามช่องทางจราจรหรือเป็นถนนหกเลนนะครับ ถนนเส้นนี้ แต่ก่อนก็เป็นสี่เลนนะครับ เนื่องจากว่าการจราจรค่อนข้างจะคับคั่ง เนื่องจากสถานที่ท่องเที่ยว พื้นที่นี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ รถก็ติดมีคนเดินข้างทางจำนวนมาก นะครับทำให้ไม่ปลอดภัยในการสัญจรของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ เราอัปเดต การก่อสร้างนะครับ ในปี หกสี่ นี้นะครับ เดือนนี้เดือนสิงหาคม ครับ เป็นการช่อง การก่อสร้างช่องทาง จราจรเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ ทีนี้ถึงหน้าอัยการเมืองพัทยานะครับ ช่วงนี้เป็น สี่แยกนะครับ เข้า ห้วยใหญ่นะครับ ก็จะเป็นสะพานลอยนะครับ ทุกช่วงถนนนะครับ ก็จะเป็นสะพานลอยข้ามแยกแล้วก็เป็นทางยูเทิร์นนะครับ คาดว่าจะ ลดจำนวนไฟแดง ให้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่า เส้นทางเส้นนี้นะครับ ในการเดินทางมาพัทยานะครับ จากสัตหีบมาเนี่ยเจอไฟแดงเยอะมากนะครับ และก็รถค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะผ่าน เข้า คลองนาจอมเทียนแล้วนะครับ เข้าพื้นที่บ้านอำเภอนะครับ เข้าเขตสัตหีบนะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ คาดว่าน่าจะ ลำบากกัน เป็นปีนะครับ น่าจะลำบาก แต่ก็ ยังถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงปิดเมืองนะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ว่า เราป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะครับ ก็ถือโอกาสถ้ามองในแง่ดีก็คือ มีโอกาสที่จะได้หยุดพัฒนา ผังบ้านแปลนเมืองนะครับ วันนี้พื้นบ้านการเมือง Channel ก็เลย นำการพัฒนามาอัปเดตนะครับ จริงๆแล้วรัฐบาลชุดนี้ก็ มีการพัฒนาด้านสาธารณูสาธารณูปโภคนะครับ โดยเฉพาะถนนหนทางนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ในด้านการพัฒนาถนนหนทางนี่ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ในด้านเศรษฐกิจเขาก็ ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าดูๆแล้วผู้บริหารเป็น ทหาร นะครับ เป็นอดีตนายทหาร ก็เลยในด้านเศรษฐกิจก็อาจจะมองไม่ทะลุปรุโปร่งนะครับ ประกอบกับ ตั้งแต่ปฏิวัติมาระยะเวลาประมาณเจ็ดปีเนี่ย ประเทศไทยเราก็ อยู่ในขาที่เรียกว่าขาลงนะครับ ขาลง นะครับ เราก็มาเริ่มต้นมุมมองกันใหม่นะครับ มองกันใหม่ เป็นการพัฒนาต้อนรับ โครงการ อี อี ซี นะครับ ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะไปเชื่อม ต่อ ช่วง สัตหีบ นะครับ สนามบินอู่ตะเภานะครับ ซึ่งจะเป็นศูนย์กลาง เมืองการบิน ตามโครงการ อี อี ซี นะครับ สำหรับเมืองการบินก็ มีถนนหลายสายนะครับ ตอนนี้ทางด่วนก็ ทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะครับ ทางด่วนทางหลวงหมายเลขเจ็ดก็เปิดถึงด่านบ้านฉางแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นด่านขึ้นทางหลวงหมายเลขเจ็ดที่จอมเทียนนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นแยก ขึ้นทางหลวงหมายเลขเจ็ดนะครับ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ เดินทางเข้ากรุงเทพใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ เมืองพัทยา นะครับ แต่ก่อนก็ใช้ระยะเวลาถึง สองสาม ชั่วโมงนะครับ โดยเฉพาะสัตหีบเนี่ย ใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่ปัจจุบันนี้การเดินทางสัตหีบเข้ากรุงเทพก็ สามารถจะขึ้นทางด่วนได้เลยนะครับ ที่ สนามบินอู่ตะเภาเนี่ย ใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งเราก็เดินทางถึงกรุงเทพแล้ว นะครับ แต่ก่อนผมเคยไปมหาวิทยาลัยที่ปทุมนะครับ เดินทางตั้งแต่ตีสี่นะครับ เพื่อที่จะไปให้ทันเรียนตอนสองโมงเช้า แต่ปัจจุบันนี้ เราออกเดินทางหกโมงเช้าก็เข้าเรียนทันเลยนะครับ เพราะว่าขึ้นทางด่วนจากสัตหีบไปลงที่แจ้งวัฒนะเลย นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เข้าบ้านอำเภอนะครับ มีการก่อสร้างตลอดแนวเลยนะครับ มีการก่อสร้างตลอดแนวนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ จะ การขับรถก็จะช้าหน่อยนะครับ ในช่วงก่อสร้างน่าจะใช้เวลาเป็นปีนะครับ ตรงนี้ก็บ้านอำเภอนะครับ เทศบาล นาจอมเทียนนะครับ บางช่วงก็จะเหลือแค่ ช่องทางเดียวนะครับ บางช่วงก็จะเหลือให้วิ่งสองช่องทางนะครับ ทางข้างทางก็จะมีการวางท่อระบายน้ำนะครับ เพื่อที่จะทำฟุตบาททางเท้านะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ นิยมเดินกันนะครับ นิยมเดินกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สาเหตุที่เขาเดินข้างทางกันเยอะ เพราะว่า ด้านการขนส่งมวลชนของเราก็ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่เหมือนในกรุงเทพที่มีรถไฟฟ้าเยอะแยะ ทางสัตหีบก็ บนเส้นทางนี้ส่วนมากก็จะใช้รถส่วนตัวกันนะครับ ส่วนรถโดยสารซึ่งจะเป็นสองแถวสายสัตหีบพัทยาก็ ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่ ก็จะรอนานหน่อย ฉะนั้นนักท่องเที่ยวฝรั่งก็จะเดินกัน ช่วงโรงแรมแอมบาสเดอร์นะครับ ก็จะเดินกันนะครับ โอเชียนมารีนาเนี่ยเดินกันเยอะแยะนะครับ เนี่ยครับ ช่วงจาก วิทยาลัยเทคนิคนะครับ วิทยาลัยเกษตร บ้านอำเภอนะครับ ช่วงนี้ก็จะ ลำบากหน่อยนะครับ จะเหลือช่องทางจราจรช่องทางเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่ม ก็จะดีหน่อยก็ตรงที่ ไม่ขุดลอกพื้นถนนเลยทีเดียวนะครับ บางช่วงก็จะขุดลอกหมดเลยนะครับ เพราะว่าจะต้องทำเป็นพื้นคอนกรีตนะครับ ประเทศไทยเราก็เจริญนะครับ ค่อนข้างจะใช้งบในการทำถนนเยอะมากนะครับ รัฐบาลชุดนี้ นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นเงินภาษีหรือเงินยืม น่าจะยืมมาก่อน ครับ ช่วงที่ เลยเขตบ้านอำเภอมาหน่อยก็ ยังอยู่ในช่วงการวางท่อ ระบายน้ำอยู่นะครับ บางช่วงก็เริ่มจะ มีการ เทคอนกรีตแล้วนะครับ ทุกแยกนะครับก็จะเป็นสะพานลอยสะพาน สะพานลอยสำหรับรถวิ่งตรงทาง ระยะไกลนะครับ ก็ คิดซะว่าทรมานไปอีกประมาณปีสองปีนะครับ ปีสองปีก็จะได้ถนนที่ รวดเร็วนะครับ แต่ว่าเส้นทางที่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับ จากสัตหีบไปพัทยาสามารถที่จะขึ้นทางด่วนได้นะครับ ทางด่วนหมายเลขเจ็ดไปพัทยาก็ ค่าใช้จ่าย ยี่สิบห้า บาทนะครับ ค่าผ่านด่านขึ้นจากด่านเขาชีโอนที่ แยกเกษมพลนะครับ ซึ่งเราจะอัปเดตให้ดูนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่ บางสะเลนะครับ บางสะเลก็ เริ่มทำแล้วนะครับ บางสะเลหรือว่า ช่วง ทางแยกเข้าสวนนงนุชนะครับ ทางแยกเข้าสวนนงนุช บางสะเลนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับ ยี่สิบแปด กิโลเมตร นะครับ ช่วงก่อสร้างน่าจะประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ จาก ตลาดน้ำสี่ภาค ครับ มาถึงสัตหีบนะครับ แล้วก็ช่วงจากสัตหีบไปถึง สี่แยกกมสิบนะครับ ซึ่งจะเป็นสี่แยกเข้าสนามบินอู่ตะเภา ส่วนช่วงที่ไปสนามบินอู่ตะเภานั้นเสร็จเรียบร้อยเปิดใช้งานแล้วนะครับ เหลือแต่อุโมงค์สี่แยกนะครับ ทางลอด ตรงสี่แยกกมสิบนะครับ เราจะนำมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งก็ ใกล้ๆจะเสร็จนะครับ สำหรับปี หกสี่ นี้ก็สุขุมวิทช่วงนี้นะครับ ช่วงกิโลเมตรหนึ่งร้อย สามสิบหกนะครับ ถึงกิโลเมตรหนึ่งร้อย เจ็ดสิบนะครับ ก็ หลีกเลี่ยงได้ก็ใช้ ทางหมายเลข สามสามหนึ่ง ออก สามหก หรือไม่ก็ทางด่วนหมายเลขเจ็ดแทนนะครับ ถ้าประหยัดหน่อยก็ออก สามสามหนึ่ง นะครับ สามสามหนึ่ง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนหมายเลขเจ็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ต้องเสียตังค์นะครับ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบห้า บาท สำหรับการเดินทางไปสัตหีบไปพัทยาก็ใช้เวลาแค่ ยี่สิบ นาทีก็เดินทางถึงพัทยาแล้วนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับแต่ก่อนมากมายนะครับ แตกต่างมาก นะครับ ขับรถก็ต้องระมัดระวังนะครับ ซ้ายขวานะครับ มีการก่อสร้างตลอดแนวนะครับ การก่อสร้างก็ค่อนข้างจะช้านะครับ เพราะว่า ทางด้านผู้รับเหมาน่าจะติดขัด ในด้านของ แรงงานนะครับ แรงงานค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ ก็ จะมีการ ทำงานเป็นช่วงๆ โดยเฉพาะ ช่วงไหนมีการเทพื้นก็จะมีอยู่แค่ชุดสองชุดทำงานนะครับ เพราะว่าผู้รับเหมาในเมืองไทยของเราเนี่ย ยังไม่ค่อยได้ใช้เครื่องจักรนะครับ นานๆจะเห็นเครื่องจักรเทพื้นนะครับ ยังใช้แรงงานมนุษย์อยู่นะครับในการเทพื้น ซึ่งมีเพียงบางบริษัทเท่านั้นที่ใช้เครื่องจักรใช้รถเทพื้นนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับ การใช้ถนนใช้รถนะครับ ก็ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่าเส้นทางอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงสัตหีบพอดีนะครับ มาถึงสัตหีบเส้นทางนี้ก็คืบหน้าไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากพัทยาถึงสัตหีบนะครับ ส่วนสัตหีบถึงแยกกมสิบก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เริ่มเปิดใช้งานแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ